สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินต้มขมด้วยกันแล้วก็
จีนนึ่งครับผม
จิ้นนึ่งน้ำพริกข่านะครับผม ก็ยังมีน้ำพริกอยู่เหมือนเดิม
นี่แต่เปลี่ยนหน่อยวันนี้น้ำพริกข่ากับเนื้อ <laughs> ไม่ได้กินเนื้อหลายวันนะ
กินเนื้อบ้างนะครับผม โอเค ต้มขมครับต้มขมต้มแซ่บนะฮะซดน้ำร้อนๆนะเนื้อเปื่อยๆนะครับผมมีไส้ด้วยนะครับ เนี่ยไส้อ่อน
ต้มขมผมว่า
มัน จะขม
นึกถึงลาบคุณผู้ชม จะอดก่อนช่วงนี้เนาะ
ไส้ยังล้ำอ่ะ ไส้ยังมันอ่ะ
ผมอยากกินอันนี้ นี่
ปักน้ำอ่ะ
อันนี้เขาไปใส่ลาบอ่ะหั่นเป็นชิ้นเล็ก
ฮะ 30 กิ๊บ
ๆไม่ใช่
เอา
คนละอย่างกับ30 กีบ
เนาะ
30 กีบมันจะเป็นอีกอย่างนึงใสๆ อันนี้มันจะมันๆกว่า
กีบเดียวก็แย่แล้วเนาะ
<laughs> ตั้ง 30อะเนาะ
<laughs> เหนียว เหนียว
อันนี้ไม่เหนียว
เนาะ
กัดขาดเลย
นี่นะพริกข่าคุณผู้ชมพริกข่าแบบสดๆเลยมาตำ หอมอ่ะ
หอมกว่า
นะ
ซ่ากว่าด้วยมันเป็นแบบสดอะ
ข่าสด เปื่อยไหมเนี่ยเปื่อยแล้วนะ
อยู่คนกากระเจี๊ยบ มันอ่อน
ลืมเอาไส้มาเยอะก็ดีละ ชอบกินไส้อะ มาครับคุณผู้ชมหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับผม ผัก ผักเริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ยมันร้อน เนื้อเปื่อย
น้องอันนี้ นุ่มเหมือนกัน ขนาดคนฟันไม่ดียังกินได้นะ
หาไส้ก่อน เจอยังไส้อ่ะนี่นน ไส้อร่อยนะ
มันนุ่ม
เหรอ อร่อยเหรอ
อร่อยเนี่ย เนี่ยที่เขาใส่ลาบ เนี่ยมัน
อันนี้นะ
เหมือนกัน
ทีแรกผมกะว่าจะไม่เลือกมานะพอดีนึกว่านนท์มันต้องกินแน่เลยเลยเอามา
<laughs> รู้ใจ
จิ้นนึ่ง เราเลือกได้ตามสบายเราจะเอาชิ้นแบบไหนมาจะเอาเนื้อเอามันเอาหนังเนี่ยอยู่ตรงนี้ เปิดแล้ว ทำไมชอบ จังเลยเหรอผักเนี้ย
เหลือแล้ว
ไม่
เอามาขอหน่อย
มันอ่อนเนี่ยเอา มันใหญ่มันก็แก่เลย
เฮ้ยกวนประสาทนะ <laughs> เอายังไง
นนหาไส้มีไหม มีไหมไส้ ลืมเอาไส้ไปเยอะก็ดีละ เอาแต่เนื้อมา เนื้อมัน เหนียวนิดนึง
สุดยอดนะ ข้าวกับน้ำพริกผักสดเนื้อ นี่
เฮ้ยอันเนี้ย
พวง
พวงมันพวงไส้
ใช่ไม่เจอ
โอ้เดี๋ยว ไม่เอา
เหนียว <laughs> เหนียวเหรอหรือมันเกิน
มันเกิน มันไม่ใช่หมูนะ
เพิ่งเจออันแรกเนี่ย
อะไร
มีหนอน
กินเถอะ
อ้าวเนี่ยไส้อ่ะ
นะ
เนี่ย
ใช่ ไส้มาเนี่ยเปื่อยกว่า
ถ้าเหลือเยอะ เอาไปต้ม เป็นต้มเนื้อเปื่อยได้ไหมเนี่ย นะ
เดี๋ยวพวกนี้ใส่ก๋วยเตี๋ยว มันจะเนื้อเปื่อย อันนี้ไส้ใหญ่เหรอ เนี่ย
มาเป็นจุ่นเลย
เออ ชิ้นเบิ่มเลย มันมาจากไหนอ่ะ เพิ่งมาเหรอ
เปียกมาด้วย
รัดกลางนามา อิ่ม
เอาข้าวไว้ฝั่งนู้นเลย
นะ
ตัวมันเปียกเดี๋ยวมาใกล้
มากินไหมล่ะ อันนี้เอา ข้าวน้ำพริกนี่
เอาให้น้องหน่อย
เอา น่า
โหมีเนื้อเอาข้าวให้
มันกินข้าวน้ำพริกข่าอยู่ มันชอบกินข้าวน้ำพริกเอา
นี่ไม่ให้เหรอ อันนี้ละหวานหมูข้าวไม่เอาอะ
เอาละ อันนี้ปอดเหรอปอดนะฮะ เอารีบกินจะไปละ
ขออีกสักฝัก อ่อนๆ
ชอบจังเลยคุณผู้ชมกระเจี๊ยบ เดี๋ยวต้องซื้อมาปลูกสัก10 ไร่
เกิน
เหรอ
ไร่เดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยวกินวันมันก็เบื่ออีกอะ
เราก็ทำเกษตรแบบพอเพียง1 ไร่ปลูกหลายๆอย่าง หลายๆชนิดเราจะได้ไม่เบื่อ
ปลูกต้นรักอะ
ท่านกินวันนี้ก็เบื่อแล้วนะ
อะ
ท่านวันนี้ก็เบื่อ
อะอย่างภาษาเทพ
ฮะ
ภาษาอะไร
ท่านกินวันเดียวก็เบื่อแล้ว
วันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะไปพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ